ก็วันนี้มีการอัปเกรด global เป็นซื้อนะคะ ราคาเป้าหมายเหมือนเดิม สิบหก บาท แล้วก็กำไรเนี่ยเรายังคงไว้ที่เราอัปเกรดจากเอ่อถือเป็นซื้อเนี่ยเหตุผลหลักก็คือราคาหุ้นตกลงมามากเลย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะทำให้ upside เปิด แต่ว่าถ้ามองในด้านพื้นฐานเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดคาดเลย เอ่อไตรมาสสี่ก่อนนะคะ เราทำนายกำไรไว้ว่าจะเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ year on year แตะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เอ่อตรงที่ตลาดไม่สบายใจเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า same store sale เนี่ยตกลง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจำกันได้เนี่ยก่อนหน้านี้มีการเก็งกันว่าหลังน้ำท่วมเนี่ยมันทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นยอดขายวัสดุก่อสร้างจะต้องดีมาก แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะคะแต่แต่อย่างไรก็ตามข้อดีที่มาชดเชยก็คือว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่มสาขา เก้า แห่งนะคะจาก แปดสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบ แห่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรายได้เนี่ยก็ยังโตอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะในไตรมาสสี่
อืม
แต่กำไรเนี่ยไม่ได้เพิ่มตามรายได้ก็คือเพิ่มแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หลักๆก็จากตัวเอ่อ เหล็กนะคะที่มียอดขายประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อในไตรมาสนี้เนี่ยราคาเหล็กอ่อนตัวลงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ทำให้ gross margin เนี่ยก็ตกลงค่ะ
ครับ
เอ่อถ้าถามปีหน้าเนี่ยเรามองว่าปีหน้าขยายสาขา เจ็ด สาขานะคะแล้วก็ same store sale เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้กำไรหลักปีหน้าเนี่ยน่าจะโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราคงคำแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบหก บาท global trade ที่ประมาณ ยี่สิบหก เท่านะคะต่ำกว่าเอ่อค่าเฉลี่ยมาตรฐาน valuation ของเขาในอดีตที่ประมาณ สามสิบ กว่าเท่า เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเป็นหุ้นที่เอ่อยังแนะนำซื้อ นะคะ โดยเฉพาะราคาหุ้นเนี่ยตกลงไปเยอะ แล้วก็รอรอ same store sale turn เป็นบวกในปี สองห้า ค่ะ
อืมนะครับ อ่าปีเป้าเปิดสาขาปีหน้าก็คือปีนี้ใช่ไหมปีสองพันยี่สิบห้าถูกไหมครับพี่หนิงครับเจ็ดสาขาเนี่ย
ใช่ค่ะ สงสัยจะพูดผิดไปเยอะ
อ๋อ
เอาเป็นปี สองห้า แล้วกันนะคะ ค่ะ
ครับเจ็ดสาขาแล้วก็ same store sales growth อะไรที่ทำให้พี่หนิงคิดว่า same store sale อ่าทำไมทำไม
สองเปอร์เซ็นต์
same store sales growth ถึงจะกลับมาเป็นบวกได้นะครับในในปีนี้
<laughs> ต้องอ้างอิงคุณทักษิณแล้วมั้งคะ เอาเอาเอาถ้าถ้าจริงๆก็ภาพเป็นอย่างนี้นะคะ ในปี สองสามเนี่ย same store sale ติดลบสิบ ปี สองสี่เนี่ยติดลบสี่
อืม
นะคะแล้วก็ถ้ามองภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจต้องดีขึ้น
ครับ
เพราะเอ่อรัฐบาลก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็คุณทักษิณก็มีนโยบายที่ค่อนข้าง bullish นะคะ ต้องเรียนว่าค้าปลีกเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ คือมันโตตามเศรษฐกิจเลย เอ่อถ้าถ้าถ้าเราดูเศรษฐกิจไทยเนี่ย C บวก I บวก G บวก X ลบ M เนี่ย ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัว C นะคะ แล้วก็ค้าปลีกทุกรายเนี่ยล้อไปกับตัว
ครับ
C เพราะฉะนั้นถ้าเอ่อ จี ดี พี growth ของเราปีนี้เนี่ย เอ่อแตะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือดีกว่าปีที่แล้วเนี่ย จริงๆเนี่ย
อืม
same store sale มันน่าจะ turn เป็นบวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันติดลบมาอย่าง ชัดๆมาแล้ว สอง ปีด้วยค่ะ
ครับครับอ่ะนะครับก็ชัดเจนนะครับตัว global นะครับเปลี่ยนคำแนะนำนะครับจากถือเป็นซื้อนะพี่หนิงนะเพราะว่าราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาลบมา
ใช่ค่ะ
สิบแปดกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถือว่าแบบโอเวอร์เกินไปนะครับในเชิงของ valuation นะครับก็เลยเปลี่ยน recommendation เป็นซื้อนะครับนักลงทุนที่ติดอยู่ก็สบายใจได้นะครับเพราะว่ายังมีภาพที่เป็นมุมบวกเนี่ย นะครับพอที่จะมาเป็นกำลังใจในการถือต่อนะครับ